อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ไก่หนุ่มนะครับ ไก่แปดเก้าเดือน เราสามารถเอามาทำพ่อไก่ได้ไหม ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าเอามาทำได้ครับ ถ้าแบบเราได้เหล่ากอมาแบบเชื้อสายดีจริงๆนะครับ ไก่ไม่จำเป็นต้องผ่านไฟหรอกครับ อ่า ถ้าเราได้ของแท้มานะครับ ถ้าเราได้เหล่าเหล่ากอแบบดีๆแบบแบบเขาให้เราของแท้ อ่า แล้วถามว่า ผ่านผ่านไฟเราก็จะได้เห็นจิตใจครับ อ่า ถ้าแบบว่ามันมันมันผ่านไฟมา มันก็จะดีกว่าครับแต่ เจ็ดแปดเดือนก็เอามาทำพ่อไก่ได้นะครับ ผมก็มีนะครับ เจ็ดแปดเดือนไก่ที่ไม่เคยผ่านไฟเลยครับ เอามาทำพ่อไก่ก็จ่ายลูกเก่งจ่ายลูกมีผลงานก็เยอะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นไปได้ก็หาพ่อไก่ที่แบบมีการผ่านไฟ จะจะดีที่สุดครับ อ่า เพราะว่าเราได้เห็นเรื่องจิตใจ อ่า แต่ ไก่หนุ่มๆ มันก็เอามาทำได้ครับ อ่า ถ้าแบบเชื้อเชื้อสายเราได้มาแบบของแท้จริง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปมาลงให้เพื่อนๆรับชม สักสองวันสองวันทีหรือไม่ก็วันเว้นวันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ